สวัสดีครับ อยู่กับ Bigpea คนขี่เขานะครับ ตอนนี้อยู่ภูเก็ตนะครับ ก็จะพาไปหาของแดกอร่อยๆ นะครับ คอนเซ็ปต์ผมของแดกแต่ของอร่อย ของไม่อร่อย ไม่แดกให้เสียพื้นที่ในกระเพาะครับ แต่ก็โดนมาหลายทีถ้าของไม่อร่อย นะครับวันนี้เดี๋ยวจะพาไปกินนะครับ โกซ้งคนโบราณนะครับ ร้านโกซ้งเนี่ยผมกินมาตั้งแต่สมัยเป็นเซลล์แรกๆอ่ะตอนลงมาภูเก็ตแรกๆก็ เพราะร้านแกอยู่หลังโรงแรมที่พักอยู่นะครับแล้วก็เลยเดินมากินก็ไม่ได้คิดอะไรครับก็กินไปกินมาก็อร่อยดีก็เลยเคยสอบถามแกแกก็เป็นเชฟเก่านะครับเป็นเชฟภัตตาคารเก่าแล้วก็ออกมาเปิด ร้านอาหารเองเป็นร้านเล็กๆครับร้านหัวมุมอยู่หลังตลาดเทศบาลอำเภอเมืองภูเก็ตนะครับ กับข้าวก็หลากหลายนะครับอยากกินอะไรก็บอกแกแต่ราคาก็ค่อนข้างสูงนิดนึงนะครับเพราะว่าแกใช้วัตถุดิบนะพูดผิด วัตถุดิบค่อนข้างดีนะฮะวัตถุดิบค่อนข้างดีนะครับก็ สดๆนะครับ อาหารก็ถูกปากครับ คอนเซ็ปต์ผมอยู่แล้วฮะของไม่อร่อยไม่แดกครับ เดี๋ยวจะเข้าไปที่ร้านแกนะครับ สวัสดีครับ เนี่ยครับร้านแกอยู่ตรง ตลาดเทศบาลครับ อย่าเลี้ยวผิดนะครับมันจะมี ทางเข้าที่จอดรถตลาดสดนะครับกับทางเข้าข้างตลาดนะครับให้เราเลี้ยวเข้าข้าง ทางเข้าข้างตลาดนะครับ เนี่ยครับ ตรงเข้าไปครับ เข้ามาสักประมาณสัก100 เมตรนะครับร้านแกจะอยู่ขวามือครับ เนี่ยครับร้านแกครับ ตรงร่มเนี่ยครับตรงตู้เนี่ยครับ นี่คือร้านแกครับโอเคครับ นี่ครับนี่คือโกครับ โกทำ นึกไม่ออกจะกินอะไร
คนเดียว
คนเดียว
ข้าวจานเดียว
ข้าวจานเดียว
อยากกินอะไรอ่ะ
เอาปลาราดพริกดีกว่า
ปลาพริกสดนะ ได้
นะโก
ปลาพริกสดราดข้าวครับ
สองครั้งไงนะใช้ อย่างนั้นก็ดีนะ ครั้งเดียวซักครั้งเดียวใส่ครั้งเดียวเหมือนกันใช่ไหม
โกเป็นทำมากี่ปีแล้วเนี่ย
ทำมาฝึกงานใช่ไหม
แม่เนี่ยอยู่ตรงนี้มากี่ปีแล้วแต่ผมกินกับโกมา10
อยู่
กว่าปีแล้วนะ
ทำมาตรงนี้ตั้งแต่ปี2525
25
ครับปี2525ก็จะ40 ปีแล้วล่ะ
ก็40 ปีละ
ครับจะ40 ปี จะ40 ปีแล้ว
น้ำชาครับอันนี้คือภรรยาของโกครับ
อ๋อใช้วิดีโอ ใช้
เมนูอาหาร
ต้องรอ นะ เพราะมันยังมีเหลืออยู่ไง นะ
ปลาผัดพริกสด ครับ ดู ความน่ากินนะครับ น่ากินมาก
ไม่ยอมหวง
ปลาราดพริกสดครับ
ทำท่าจะหวงไม่ยอม ประมาณ ถ้ามันหวงต้องหวง แต่คิดว่า1 2
โกนี่ปลาใช้ปลาอะไรโก
นี่ปลาพงเหลือง
กระพงเหลือง
เนื้อนิ่ม
เนื้อนิ่ม
มันมีก้างเล็กๆอยู่ นิ่มไหมนิ่ม
สุดยอดครับโกหลอยครับหลอย อร่อยครับ กินก่อนนะครับ ร้านโกก็ได้ว่าแต่กับข้าวแต่อร่อยครับ ชาเย็นนะครับ ของโกเนี่ย รสชาติ อร่อย ชาเย็นรสชาติใช้ได้ครับ เรียบร้อยครับ แดก ข้าวร้านโกซ้ง ข้าว1จาน น้ำชา1แก้ว ชาเย็น1แก้ว120 บาทครับ เท่ากับ ปลาราดพริกเมื่อกี้จานละ100คุ้มครับ ได้กินกับข้าวอร่อย นะครับชาเย็นแก้วละ20 บาทถือว่าโอเคครับอร่อยดีครับชาเย็นป้าเขาชงเองครับ เอาไว้ เดี๋ยวผมหาของแดกใหม่ๆในภูเก็ตแล้วเดี๋ยวก็มารีวิวให้ฟังกันใหม่ครับสวัสดีครับ